สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง ideakaset นะคะ วันนี้มีคำถามเกี่ยวกับในเรื่องของเม็ดอาหารที่ให้กุ้งนะคะเขาถามว่าขนาดของเม็ดอาหารมีผลเสียไหมนะคะ กับกุ้งถ้าเขาจะใช้อาหารเม็ดใหญ่ในการเลี้ยงกุ้งเนี่ยนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าในส่วนของขนาดเม็ดอาหารไม่ได้ทำลายกุ้งโดยตรงนะคะ แต่อาจจะมีผลโดยอ้อมนะคะ ด้วยพฤติกรรมของกุ้งแล้วเนี่ยนะคะเขาเป็นสัตว์ที่กินอาหารค่อนข้างช้านะคะ แล้วก็ในส่วนของกุ้งที่มีกล้ามเนี่ยนะคะเขาจะใช้วิธีโดยการที่จะตัดอาหารเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ โดยใช้กล้ามของเขาตัดนะคะ หลังจากนั้นก็จะใช้ขาที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยนะคะมาลำเลียงเข้าสู่ปากตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเวลาที่เขาจะตัดอาหารฉีกอาหารก่อนที่จะลำเลียงเข้าปากเนี่ยก็ต้องใช้เวลา แล้วก็ใช้พลังงานเพิ่มมากขึ้นนะคะ ประเด็นต่อมาก็คือในส่วนของพฤติกรรมของกุ้งเช่นเดียวกันนะคะ กุ้งเนี่ยนะคะเวลาเขาได้รับอาหารหรือเขาเป็นเจ้าของอาหารแล้วเนี่ยนะคะเขาจะมีพฤติกรรมหวงอาหาร ไม่ให้กุ้งตัวอื่นเข้ามาใกล้ในบริเวณที่เขาดูแลอาหารชิ้นนั้นอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะอาหารเนี่ยนะคะถ้าเขากินไม่ทันนะคะ แล้วอาหารไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ กุ้งก็จะลำเลียงอาหารเข้าสู่ปากตัวเองได้ยากแล้วนะคะ ก็คือจะจับได้ยากเพราะอาหารมันน่วมแล้วเนาะอาหารอยู่ในน้ำนานมันน่วมแล้วนะคะ ก็จะเป็นผลเสียในเรื่องของคุณภาพน้ำนะคะ ถ้าอาหารคงเหลือค้างภายในบ่อที่พื้นก้นบ่อมากเนี่ยนะคะ จะกระทบต่อการเจริญเติบโตแล้วก็สุขภาพของกุ้งได้นะคะ ส่วนในกรณีกุ้งที่ไม่มีกล้ามนะคะพฤติกรรมในการกินอาหารของเขาเนี่ยเขาก็จะกอดอาหารนะคะ กอดอาหารแล้วก็ค่อยๆกินนะคะ จะไม่มีส่วนในของกล้ามเนี่ยมาตัดอาหาร แล้วก็ใช้ลำเลียงเข้าปากก็คือเขาจะกอดอาหารไว้นะคะ แล้วก็นำอาหารเข้าสู่ปากตัวเองนะคะ ในช่วงวัยอ่อนเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะถ้าอาหารเม็ดใหญ่เกินไปเขาอาจจะกอดอาหารได้ยากนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะให้เป็นขนาดที่พอดีกับแต่ละช่วงวัยของกุ้งนะคะ ปลาเช่นเดียวกันนะคะ ปลาก็จะมีอาหารหลายขนาดเช่นเดียวกันกับกุ้งเหมือนกันนะคะ ทางนี้ก็ดูที่ว่าสัตว์น้ำของเราเนี่ยอยู่ในระยะไหนนะคะ แล้วก็ให้ไปตามระยะนั้นนะคะ จะเหมาะสมกับการกินอาหารของเขามากที่สุดนะคะ หรือถ้าเราให้เป็นอาหารเสริมนะคะ แนะนำว่าควรจะลดขนาดของอาหารนั้นก่อนนะคะ เพื่อที่จะง่ายต่อการที่จะนำไปให้กุ้งกินเป็นอาหารนั่นเองนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้น ฝากติดตามอาจารย์ปอยด้วยนะคะ วันนี้อาจารย์ปอยไปแล้ว บ๊ายบาย